วัดอุณหภูมิราง วัดเพื่อที่จะดูว่าจะเชื่อมต่อรางได้ไหมประมาณนั้น อันนี้มันเกาะกันยังไงไม่รู้เนาะ
ใช้วิธีการตอก
อืม
การวางแล้วก็ตอกเข้าไปด้านนี้
อืม
ก็เหมือนกับวิธีการถอดก็คือตอกออกจากด้านนี้หมดเลย
อ๋อล็อกแค่นี้เอง
ครับเพราะว่า เรามองว่ามันเหมือนกับไม่แข็งแรงแต่ถ้าเราใช้น็อตเนี่ย การซ่อมการอะไรเนี่ยมันจะยากต่อการ สวิตหรือว่าการนั่นถอด
อืม ครับเวลาเปลี่ยน
ครับเพราะว่าเกิดเนี่ยเขาใช้ทั้งสองหน้าเลยหน้านี้ด้วยแล้วก็หน้านี้ด้วย
อืมล็อก
ครับ
เป็นการล็อกสองหน้ามันจะล็อกพอดีเลย
ใช่ครับ เพื่อเอาไว้ในการ ซ่อมเปลี่ยนรางหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ
อืม
สมัยเก่าก็เป็นการตอกใช่ไหมฮะ
ครับ
การตอกกับไม้หมอน สมัยก่อนเลยครับ
อันนี้ พัฒนาขึ้นมาเยอะ
ครับ
หลังจากที่ฟังเจ้าหน้าที่เพิ่น อธิบายให้ฟังแล้วว่า การจะเชื่อมรางรถไฟนั่นเพิ่นสิมีการวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ วัดอุณหภูมิของรางแล้วก่อนทุกเช้านะครับเพิ่นว่า รางสามารถที่ เชื่อมต่อกันได้บ่อะไรประมาณนี้ล่ะครับ ฟังเพิ่นเว้าแล้วเฮาก็มาเบิ่งบริเวณโดยรอบนะครับ ตอนนี้ ดังที่เคยเสนอพี่น้องไปแล้วว่าก่อนหน้านั้นอยู่สถานีบรบือนี่ เพิ่นจะมีอยู่ สี่ราง ในบริเวณ สถานีนั่นนะครับ มีอยู่สี่ราง เพื่อเป็นการสับหลีกกัน เขาจอดนะครับ จากสี่รางก็ที่เขาไปเป็นสองรางในการเดินทางต่อไปครับ ทั้งไปและกลับ เอามาเบิ่งสภาพ โดยรวมทั่วไปครับ เนี่ยจะ พาพี่น้องไปเบิ่งทาง ข้างหน้าจะขึ้นไปทาง กุดลังพุ่นล่ะครับ นี่รถเครนยักษ์ หมอนเพิ่นก็เอามาวางไว้ นะครับอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นก็มีรางครับ บางจุดเพิ่นก็บ่ทันวาง คือยังบ่ทันเรียบร้อยดีทั้งหมดนะครับ แค่เอาวาง รางในสถานีมาเชื่อมต่อกันครับ ดังจะเห็นได้จากเพิ่นว่า มาวัดอุณหภูมิก่อนว่าเหล็กสามารถที่เชื่อมต่อได้บ่ ถ้ามันสูงเกินไป บ่สามารถเชื่อมได้ก็บ่ หรือเย็นเกินไปจั่งซี้ล่ะ เชื่อมได้บ่นะประมาณนั้นล่ะครับ เพิ่นจะต้องเอาอุณหภูมิที่มีความเหมาะสม ย่างไปเบิ่งนำกันครับนี่บริเวณสถานียังย่างบ่ทันฮอดดอกครับ ตัวที่เพิ่นสร้างอาคาร ที่เสาเข็มเตาะเพิ่น ลงเสาเข็มไว้นี่ก็คือสิเป็น สร้าง เฮ็ด อาคารต่างๆล่ะครับ แต่ว่าหยังแน่ บ่ฮู้นำเพิ่นครับอันนี้ เป็นสถานีขนาดกลางครับ ลานกองเก็บตู้สินค้าด้วย กันหลายอย่างล่ะเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาครับ ก็ตอกเสาเข็มไว้มีความมั่นคง แข็งแรงนั่นล่ะครับ ทางขวามือเป็นรางครับ กับเข็ม ที่เป็น เสาปูนนอนอยู่ นั่นก็เป็นเสาเข็มนะครับ ข้างหน้าเราน่ะ มีตู้สีเขียวกับขาวนั่นก็คือที่พักเพิ่นล่ะครับ ที่พักเจ้าหน้าที่ เพิ่นผู้ทำงานในนี้ล่ะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ สำคัญสำคัญในการก่อสร้างเพิ่น เอามาเก็บไว้ตรงนี้ล่ะครับ ตามที่เห็น บ่ค่อยสำบายปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงกระแหบกระแหง นั่นแหละครับเสาเข็ม เพิ่นพร้อมจะสิ ลง สร้างแล้วครับ เกิดขึ้นมาจักสิเป็นจั่งใดเทิงอาคาร ผู้โดยสารอาคารอำนวยการ อาคาร ที่ เก็บตู้สินค้าประมาณนั้นล่ะครับ นั่นล่ะตัว อาคารอันนี้ ขนาด ที่มองเห็นด้วยตาคือตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับช่วงนี้แต่ว่าสิเป็นตัวอาคารแบบใด เพิ่นสิใช้ ในโครงการเพิ่นแบบใดครับ จั่งคอยเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ก็จะได้นำเสนอมาให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สักพักให้เพิ่นได้ความคืบหน้าเพิ่นไปได้สักระยะหนึ่งก็จะเอานำมาเสนอพี่น้องว่า จากวันที่ 26 มิถุนายน มาอีกต่อไปนั้นที่ คืบหน้าไปหลายปานใดนั่น ก็จังมา อัปเดตเบิ่งไปนำกันครับ เห็นเป็นทาง นี้คือทางล่างรถไฟเลยครับ ที่เห็นเป็น ถนนอยู่ ทางไปกุดลังครับทางนู้น นี่อาคาร เจ้าหน้าที่ ผู้บริหารเพิ่นนั่นแหละครับ ในการอำนวยการการก่อสร้างนะครับ ตู้พักเพิ่นนะครับ หลายห้องอยู่ครับ เพิ่นสิเป็น จักชั้นก็บ่รู้เด้อครับนี่ อาจจะเป็นนี้อีกชั้นหนึ่งก็บ่จัก ตรงนี้อาจจะเป็น2ชั้นหรือ3ชั้นครับก็เป็นได้ครับ นั่นแหละ แคมป์เพิ่นนี่ เป็นแคมป์ที่อยู่นานเลยครับจนเสร็จสิ้นกระบวนการในการสร้างสถานีแล้วครับบ่ได้ย้ายไปไสดอก เพราะว่าเพิ่น น่าจะเป็น กลุ่ม งานที่สร้างสถานีจนแล้วเสร็จพู้นล่ะครับ บ่ได้ย้ายไปไสบ่คือ ให้อยู่ตามเส้นทาง นี่ ก็ผู้รับเหมาเพิ่นก็เป็นแผนก ดินแผนกขนดินแผนก ทำ เสาตอม่อ แผนกวาง สะพานเหล็กสิเป็นแผนก กันไปครับย้ายไปเรื่อยๆครับอันนั้น แต่นี่เพิ่นอยู่ประจำสถานีคือบ่ได้ย้ายไปไสหรอกครับ นั่นล่ะสภาพเพิ่นครับ มีแต่เครื่องมือเพิ่นล่ะครับสำคัญในการวางรางนะครับนี่ นะครับอาคาร อันนี้เป็นอาคารชั้นเดียวเลยแหละนี่เป็นหลังคาและพร้อมแล้ว พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสถิตรถไฟไทย ขอบคุณและสวัสดีครับ